อ่ะมาดูกันนะฮะถ้าถ้าใครยังอยากคิดต่อฟัง hint ก่อนนะฮะแล้วแล้ว pause แล้วลองคิดดูนะ hint ก็คือไอเดียเดียวกับข้างบน เดียวกับข้างบนเนาะอ่ะลอง pause ดูครับ ถ้าอยากลองคิดต่อก็ pause ได้นะครับโอเค ไอเดียข้างบนคืออะไร เมื่อกี้เรา union union อะไรครับจำได้ไหม union by size ใช่ป่ะโอเค เพราะฉะนั้นเอ่อถ้าเราอยู่ในเคสนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าเรามีมีต้นไม้ต้นหนึ่งเนาะสองต้น ต้นหนึ่งเล็กต้นหนึ่งใหญ่ เราก็ไม่ควรจะเอาต้นใหญ่เอ่อไปชี้ต้นเล็กนะ เพราะต้นใหญ่ชี้ต้นเล็กคือคือเอาต้นหนึ่งไปชี้ต้นหนึ่งเนี่ยแปลว่าไอ้ความลึกของทุกตัวเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นหมดเลยเวลาคุณสั่งไฟล์ใช่ปะนั้นก็เราควรจะเอาต้นเล็กควร เอาต้นเล็กไปชี้ต้นใหญ่เนาะนะเพราะฉะนั้น union ของเราเนี่ยควรจะเป็นอย่างนี้ครับ union เอ่อ x กับ y ใช่ปะคือเราสื่อว่า x กับ y เป็น root แล้วนะ x กับ y เป็น root เพราะฉะนั้น root แต่ละตัวก็ต้องมีเก็บไซส์ไว้เนาะเพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมครับ if x x dot size ดันน้อยกว่าอ่ามากกว่า y dot size แล้วย้าย x ไปหา y เนาะ y dot size เราก็สั่ง x y เท่ากับ y x สลับซะนะฮะ เสร็จแล้วเราก็สั่งเราก็จะเอา x ไปชี้ y ใช่ไหมเราก็จะสั่ง x dot parent parent x โทษครับ เรามี array เป็นเอ่อเออเราต้องเอ่อเก็บเก็บสักทางนะครับ x y ต้องต้องมีไซส์อะประมาณนี้เนาะเก็บไว้ที่ node ก็ได้เนาะเราก็จะสั่ง x dot parent หรือ parent x เอ่อแล้วแต่จะเขียนเนาะเอ่อผมเขียนเป็น เนื่องจากเราเก็บ array เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นผมก็จะขออนุญาตเขียนแบบนี้แล้วกันจริงๆทำเป็น node ก็ได้นะ แต่ว่าขอเขียนเป็นแบบเวอร์ชันเป็น array แล้วกันจะใส่ size ของ x เนาะมากกว่า size ของ y นะแล้วก็เราก็สั่ง parent ของ x ใช่ไหมให้เท่ากับ y ซะ เราก็ต้องอัปเดตขนาดของ y คราวนี้ y มันใหญ่ขึ้นใช่ไหมคือเราเรา y มี x x ชี้ไปหา y y ต้องใหญ่ขึ้น เราก็ต้องอัปเดต size ของ y เนี่ยก็คือเท่ากับ size ของ y บวก size ของ x ของ x นะโอเค สังเกตว่าต่อให้เรามีการเช็คตรงนี้นะฮะ union เนี่ยมันก็ โอ หนึ่ง ดีใช่ไหมแล้วไฟล์ล่ะ ไฟล์ไฟล์ใช้เวลาเท่าไหร่ สังเกตว่าด้วย argument แบบเดียวกันนะฮะ argument แบบเดียวกันเนี่ย ทุกๆ ครั้งที่เราเวลาเรากระดึบไปตามไฟล์เนี่ยนะฮะ ก็คือใช้วิ่งไปตามไฟล์หนึ่งครั้งเนี่ยคือดูจากรูปนี้สั่งไฟล์แล้วก็ทุกครั้งที่เรากระโดดเนี่ย เราจะกระโดดเราอยู่ในในใน tree ต้นหนึ่งเนาะ เรากระโดดไปหาอีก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  node หนึ่งเนาะ ทุกครั้งที่เราโดดไปหาเนี่ยไอ้ tree tree ที่เราอยู่เนี่ยนะฮะ ตอนแรกดูแค่นี้แล้วต่อมาก็ดูแค่นี้ตอนนี้เนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นสองเท่าตลอดด้วยด้วย concept เดียวกันเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าถ้าผมจะ state ตัว lemma นะครับนะ Data สักสองอ่าเดี๋ยวเล่มมานะ ตัว Data Structure สองนะ เวอร์ชันสองนะฮะที่ที่ใช้ Union by size เนาะนะก็ Union ทำงานในเวลา โอ หนึ่ง ไฟล์ทำงานในเวลา O log n นะ proof proof ขอไม่ไม่ลง detail แต่ว่าหลักๆก็คือเอ่อเอ่อไฟล์ใช้ O log n เนี่ยก็คือทุกๆครั้งที่มี sketch นะฮะนะฮะทุกครั้งที่เอ่อที่เราวิ่งตาม parent เนาะที่ที่วิ่งตาม parent ในไฟล์เนาะเราจะพบว่า tree มันจะใหญ่ขึ้น ขึ้นสองเท่า อย่างน้อยสองเท่าเนาะเพราะนั้นมันก็ใหญ่ขึ้นสองเท่าได้ไม่เกินเอ่อเพราะนั้นตาม follow parent pointer นะฮะได้ไม่เกิน log n ครั้งเนาะไม่งั้นก็จะ tree มันก็จะใหญ่เกิน log n ละนะเพราะนั้นก็ใช้เวลาก็คือใช้เวลา O log n ใน worst case เลยนะฮะเนาะไม่มีอันไหนยาวเกิน log n เลยอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นด้วย data structure ที่สองนะฮะเดี๋ยวเราเทียบให้ดูเนาะขอเทียบให้ดูนะฮะเรามี data structure สองตัวเนาะ data structure หนึ่งอันนี้เป็น array base array บวก linked list linked list แล้วก็ data structure สองเนี่ย data structure สองเนี่ยอันนี้เป็น tree นะก็ไฟล์แล้วก็ union อันนี้ไฟล์ก็คือเอ่อ โอ หนึ่ง แน่นอน union เนี่ย worst case ก็คือ โอ เอ็น worst case แต่ว่าเวลารวมนะไม่เกิน n log n total นะโอเค ทีนี้ถ้า data structure สองเนี่ยไฟล์เนี่ยก็คือ O log n นะส่วน union เนี่ย โอ หนึ่ง นะก็มีให้เลือกใช้ได้เขียนง่ายยากต่างกันจริงๆจริงๆ data structure สองเนี่ยเขียนง่ายกว่านะอันแรกมันต้องมี list มีอะไรก็จะเขียนยากกว่าก็แต่ว่าขอให้รู้ไว้แล้วกันว่ามันมันก็ทำได้เป็นการวิเคราะห์แบบที่น่ารักนิดนึงทีนี้ผมจะจบวันนี้ด้วยการเอ่อมันมีอีก step หนึ่งนะครับ สองเลย อันอันนี้คือเอ่อ step นี้เนาะผมจะเรียกว่า optimization of version หนึ่งของ data data structure สอง of version สองเนี่ยเอ่อมันจะมองแบบนี้ครับ ผมจะไม่ลง detail เนาะแต่ว่าเดี๋ยวในวิชา Pop s o เนี่ยเราจะได้ implement กัน ซึ่งจริงเขียนเขียนแทบจะเหมือนเดิมเลย คือเวลาเราสั่งไฟล์เนี่ย สั่งคำสั่งไฟล์เนี่ย เราก็จะวิ่งไปตาม parent pointer ใช่ไหมจนไปเจอ root ตัวนี้เนาะทุกคนก็มีลูกหลานอะไรก็ว่าไป มีลูกหลานเป็น tree อะไรก็ว่าไปประมาณนี้เนาะแล้วเราก็เอาผลลัพธ์ไปตอบใช่ป่ะ จริงๆเนี่ยเราสามารถจะแบบเออไหนๆก็วิ่งมาแล้วอะเราก็รู้แล้วว่ารอบต่อไปเนี่ย ถ้าเราสั่งไฟล์จากตัวพวกนี้มันยังก็ต้องวิ่งทางเนี้ย มันไม่มีทางอื่นเลยเนาะเพราะนั้นเราก็จะทำสิ่งที่เรียกว่า compress เขาจะเรียกว่า path compression ก็คือย่อ path ก็คือแปลว่าทุกคนอันนี้มีกี่คนลูกหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมอันนี้ของเดิมของเราอันอันอันนี้มีลูกเดิมของเราใช่ป่ะไอ้ node นี้ก็จะอยู่อยู่ของมันอยู่เดิมอยู่อยู่ดีครับ ไม่ได้ทำอะไร node นี้เนาะ node นี้ก็จะเป็นลูกของมันอยู่ดีแต่ว่าไอ้ตัวพวกนี้ที่เหลือเนี่ย ผมจะพามันขึ้นมามาอยู่มาอยู่ข้างบนหมดเลยนะฮะเดี๋ยวขอเขียนตรงนี้เป็นสีน้ำเงิน มีสามตัวใช่ไหมผมจะเอาสามตัวเนี่ยขึ้นมาข้างบนเลย แล้วก็อัปเดต parent pointer ให้ชี้มาที่ root ให้หมดเลย ก็คือเราก็จะ compress path ยาวๆพวกนี้นะฮะวืบขึ้นมาข้างบนตรงนี้ ให้ต่อกับ root ตรงๆเลยนะฮะซึ่งทำได้ไม่ยากเวลาเราสั่งคำสั่งไฟล์เนี่ย ก็คือไฟล์แล้วก็ทำ path compression แบบเนี้ยทำแค่นี้นะฮะ optimization ตรงเนี้ยเอ่อแต่วิเคราะห์เลือดสาดเลยนะฮะ เราจะได้ว่าเอ่อเวลารวมของการเอ่อเอ่ออยู่เอ่อไฟล์เนี่ยนะฮะ เวลารวมเนาะ run n รอบเนี่ยเราจะได้ว่าเอ่อเราจะได้ว่าอันนี้เคลมแต่เราไม่พิสูจน์เนาะก็คือเวลารวมทั้งหมด ของไฟล์นะฮะจะเป็น O n alpha n นี่ alpha n คืออะไร alpha n เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันที่มันมันโตช้ามากๆ มันก็โตกับ n เนี่ยโตโตโตช้ามากนะครับเขาเรียกว่า inverse Ackermann Ackermann function นะเอ่อเป็นฟังก์ชันที่โตช้ามากคือ n เท่าไหร่ก็แล้วแต่ฟังก์ชันนี้มันจะไม่เกินแบบไม่เกินห้าอะไรไม่เกินหกอะไร n n พันล้านก็ไม่เกินหกเจ็ดอะไรเงี้ยเป็นคิดได้ว่าแบบเออในในค่าปัจจุบันที่มนุษย์จะมีในการรันอัลกอเนี่ยอาจจะแบบไม่เกินแปดประมาณนี้นะครับนั้นก็เป็นค่าที่โตฟังก์ชันที่โตช้าจัดเลยนะครับแบบแทบจะแบบเออไม่ขึ้นเลยมันโตนิดๆนะฮะประมาณนี้ ใครสนใจก็ไปอ่านเพิ่มได้อันนี้เขาเรียกว่า inverse Ackermann Ackermann function เนี่ยมันจะเป็นฟังก์ชันที่โตเร็วมาก inverse Ackermann คือจะโตช้าจะจัดเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราก็จะคิดคิดได้ว่าประมาณประมาณ linear นะฮะเกือบ Linear เลยนะฮะ แบบ เออเกิน linear มันนิดหนึ่งนะฮะประมาณนี้นะก็เดี๋ยวในวิชา ProbSolve เนี่ยเราจะได้ implement เวอร์ชันนี้กันนะฮะด้วยแบบนี้ แต่เราจะไม่ได้ union by size นะฮะเราจะ union by rank นะฮะก็จะมี เอ่ออันกอร์ที่เราที่ชาวบ้านใช้กันเนี่ยนะฮะเวลาทำ union find เนี่ยมันจะเป็นเอ่อเป็นเป็น tree base เนี่ยนะฮะเป็น tree base เป็น tree แล้วก็บวก union by rank คือเราไม่ได้เก็บ size เราเก็บ rank นะฮะ แล้วก็บวก path completion คือปกติถ้าไม่ใส่ path completion ก็ก็เร็วแล้วนะฮะถ้าใส่ completion ก็เร็วขึ้นอีกนะ อ่ะโอเคครับ ก็เดี๋ยวถ้าดูคลิปนี้เสร็จแล้วหรือว่าจะไปดูทีหลังอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวยังไงมาเรียนกันต่อนะครับ ก็เราจะเรียน divide conquer กันนะฮะหลักๆเราจะเรียนเรื่องคอนเซปต์ของ recursion ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะโอเคครับ ก็วันนี้ part implement union find ก็ขอเอาไว้แค่นี้ครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ครับ